บูนของแท้สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบก็อยู่ที่ร้านอาหารประกายคาเฟ่นะคะ แถวถนนร่มเกล้าเนาะวันนี้ก็มารีวิวกันที่นี่เลยเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยดีบูนแบบผงชงดื่มนี่ทานยากไหมนะคะ มีรสชาติเป็นยังไงเรามาฟังรีวิวจากผู้ใช้จริงจากทั่วประเทศกันเลยนะคะ ชมเลยค่ะ ของคุณแม่ก็แบบนี้เลยนะคะหนึ่งกล่องมันจะมีอยู่ห้าซอง คุณแม่ทานไปสี่ซอง วันนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่เดินได้แล้วนะคะ นี่ อย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณแม่ต่อเนื่องมาเนาะสี่วันห้าวันเนาะที่ทาน
จ้ะ จ้ะห้าวัน
ค่ะคุณแม่อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ ดื่มให้เราดูเลยนะคะ
ดื่มให้ดูด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
<laughs> ดื่มง่ายอร่อย
ดื่มง่ายอร่อยคุณ
หอม
หอมเนาะไม่ไม่มีกลิ่นไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะมีแต่กลิ่นหอม
ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ดื่มง่ายเนาะ
จ้ะ
ไม่เรียนไหนก็ได้ทางนาง
รสชาติ มีหอมหอมส้ม มีหวานมีส้มหอมหวาน แซ่บ กินง่ายกลืนคล่อง
เขาจึงเขียนว่า สาธุเด้อบารมี
สาธ
คุณพระพุทธ
ุ หนึ่งกล่องจะมีแบบนี้เลย มีการชื้นนะคะ หนึ่งกล่องจะมีห้าซองเดี๋ยวถ้าป้าฝนชงง่ายเนาะละลายเร็วมาก
สีสีก็น่าทานด้วยนะคะ
ค่ะ
รสชาติหอมอร่อยค่ะ
ไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเหม็นคาวไหมคะป้าฝน
รับรับประทานง่ายค่ะไม่ ไม่เหม็นคาวค่ะ
ดีบูนนะคะ ช่วยดูแลฟื้นฟูข้อเข่าของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนเมื่อสักครู่นี้เนาะก็ได้ชมรีวิวจากลูกค้าผู้ใช้จริงจากทั่วประเทศนะคะ ว่าหลายท่านนะคะ ชอบในรสชาติของผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรามากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเจือปนนะคะ ไม่ทำให้เป็นอันตรายนะนอกจากนั้นยังมีรสชาติหอมหวานทานง่ายมากค่ะทุกคนหายข้อสงสัยกันไปแล้วนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะทุกคนปวดเข่าหมอลองโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ